ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Business Talk ครับกับผมอธิชาติและคุณพิชยะครับยังอยู่กับดร.สมเกียรติตั้งเกตวานิชครับประธาน TDRI คนใหม่ช่วงนี้เราจะมาพูดกันว่านโยบายของภาครัฐนะครับที่มีผลกระทบมากๆต่อเศรษฐกิจไทยสังคมไทยอะไรบ้างทั้งในด้านบวกและก็ด้านลบครับท่านผู้ชมดร.สมเกียรติครับนโยบายของภาครัฐบาลที่ออกมา
ครับ
ที่ดร.มองว่ามีผลกระทบในด้านลบก่อนเลยกันครับมีผลกระทบลบมากๆเลยถ้ายกเลิกได้ก็น่าจะยกเลิกมีอะไรบ้างครับ
ที่เป็นห่วงมากๆเลยนะครับก็คือนโยบายที่ถ้าเรียกเป็นภาษาวิชาการ ก็คงเรียกว่าเป็นนโยบายที่ไม่ค่อยรับผิดชอบทางการคลังนะครับ
ครับ
ถ้าเรียกอย่างนี้อาจจะงงหน่อยนะครับถ้าพูดกันก็คือ ภาษาชาวบ้านที่พูดกันบ่อยๆก็คือนโยบายประชานิยม
ครับ
แต่ที่ผมหลีกเลี่ยงจะใช้คำว่าประชานิยมก็เพราะว่าคำว่าประชานิยมนั้น ถ้าแปลตามตัวก็คือประชาชนชอบ
ครับ
และในระบบประชาธิปไตยถ้าประชาชนชอบมันไม่ดีหรือนะครับ ก็คงต้อง เลยพยายามหลีกเลี่ยงคำนี้นะครับ หลายเรื่องที่ถูกจัดเป็นนโยบายประชานิยมจริงๆก็เป็นนโยบายที่ดีแล้วผมไม่ได้ในสายตาผมนะครับเป็นนโยบายที่ไม่ได้มีปัญหาว่าไม่รับผิดชอบทางการคลัง เช่นนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคนะครับประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยก็เป็นนโยบายสวัสดิการสังคมผมไม่ได้มองว่าตัวนี้คือสิ่งที่ควรจะเรียกว่าเป็นนโยบายประชานิยมแต่เวลาคนเรียกกันมันก็สับสนนะครับก็จึงขอใช้คำที่แยกออกมานะครับ ส่วนที่เป็นนโยบายที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงมากนะครับก็คือนโยบายเรื่องของการ จำนำข้าวนะครับเพราะนโยบายนี้ก่อให้เกิดผลแทรกซ้อนต่างๆมากมาย อย่างแรกเลยนะครับก็คือนโยบายนี้บอกว่าเป็นนโยบายช่วยชาวนายากจนให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้แต่ผลการศึกษาของทาง TDRI นะครับของอาจารย์นิพนธ์ พัวพงศกรก็บอกว่า ผลประโยชน์ที่ไปตกถึงชาวนาจริงๆก็ 30-40% แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เงินที่รัฐบาลใส่เข้าไปไม่ได้ตกถึงกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงในเชิงวิชาการแล้วก็ไม่ใช่นโยบายสาธารณะ ที่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าทำแล้ว มันรั่วมากกว่าที่มันก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ในเวลาเดียวกันมันทำให้เกิดปัญหาติดตามมาหลายเรื่องในพร้อมๆกันเลยนะครับ
จะทำให้รัฐบาลล้มได้เหมือนที่
อาจารย์โกรกพูดแหละ
อาจารย์โก่งพูดไหมฮะ
ครับ เรื่องนี้ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่มากอาจารย์ถ้าพังก็พังเพราะเรื่องนี้เลย
ดร.
รัฐบาลมาหรือไปนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับเพราะรัฐบาลมาแล้วก็ต้องไปในระบบประชาธิปไตยเมื่อถึงเวลา แต่ถ้าประเทศพังเนี่ยครับคือเรื่องใหญ่และผมเป็นห่วงว่าเรื่องอย่างนี้จะทำให้ประเทศพังได้ พังเพราะว่าเป็นนโยบายที่ใช้เงินเยอะมากนะครับก่อให้เกิดภาระทางการคลังนะครับตอนนี้แม้ว่าฐานะทางการคลังของประเทศไทยจะยังไม่เข้าข่ายเป็นอย่างกรีซหรือเป็นอย่าง หลายๆประเทศในยุโรปที่เป็นปัญหานะครับ แต่ถ้านโยบายทำนองแบบนี้นะครับเกิดขึ้นพอกพูนไปเรื่อยๆ แล้วจนกลายเป็นนิสัยประจำชาติของคนไทย ที่พรรคการเมืองก็ต้องเอามาหาเสียง ประชาชนก็จะเลือกพรรคการเมืองที่หาเสียงแบบนี้ รอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคไหนก็แล้วแต่ ถ้ารู้ว่านี่คือสูตรในการชนะเลือกตั้ง ทุกพรรคก็จะต้องพยายามทำนโยบายแบบนี้ออกมา แล้วเพื่อจะเอาชนะให้ได้ก็ต้องไปไกลให้กว่าพรรคคู่แข่ง
ประชาชนเสพติด
ครับใช่เสพติดประชานิยม
ก็จะทำให้ไปไกลมาก
เลิกยากไหมครับ พอประชาชนเสพติดต้องให้มากขึ้นมากขึ้นวันหนึ่งเราบอกว่าเราอยากลดดูเหมือนทุกคนจะเลิกไม่ได้
ก็จะ ปัญหาก็คือฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายยอมเลิกก่อน ถ้ามันเป็นสองฝ่ายแข่งกันเหมือนกับทั้งสองฝ่ายหาอาวุธขึ้นมา แล้วสู้กันได้อาวุธ ถ้าฝั่งหนึ่งไปลดอาวุธของตัวเอง ฝั่งนั้นก็แพ้ก็ถูกยิงก่อน คืออันตรายของนโยบายกลุ่มนี้ก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ที่ มันเป็นนโยบายที่ทำแล้วมันเลิกได้ยาก แต่ถ้าทำต่อไปเรื่อยๆ ก็จะไปต่อไม่ได้ อันที่หนึ่งก็คือก่อให้เกิดภาระทางการคลังมหาศาลเลยนะครับ เรื่องที่2นะครับเป็นการทำลายตลาดข้าวของไทย ทำให้ประเทศไทยส่งออกก็ส่งออกไม่ได้ด้วย คุณภาพของข้าวก็ต่ำลงนะครับ แล้วกลายเป็นว่ารัฐไปมีบทบาทในตลาดแทนเอกชน ซึ่ง ไม่ควรจะเป็น แนวทางที่ แนวทางการดำรง เศรษฐกิจสมัยใหม่ที่ทำกันนะครับ
แต่ว่ารัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่าข้าวตรงนี้ยังขายได้5ล้านตันในราคาที่ดีด้วยดูเหมือนว่าเขาเอาไปแต่ก็ยังมีการขายได้ไม่น่าจะเป็นการบิดเบือนกลไกราคาในมุมมองเขาหรือเปล่าครับ
เรื่องที่3 ทำให้เกิด เวลาคงจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุดแหละครับ เพราะแม้แต่คนใกล้ชิดรัฐบาลเองอย่างท่านอาจารย์โกรงท่านออกมาพูดนี่ก็คงบอกอะไรหลายอย่างนะครับท่านอยู่ใกล้ชิดรัฐบาล
ครับ
ท่านไม่ใช่ฝ่ายค้านรัฐบาลแน่นอน แต่ท่านก็คงยอมรับนโยบายอย่างนี้ไม่ไหวจริงๆ ท่านถึงออกมาพูดนะครับ อย่างที่3นโยบายนี้มีโอกาสเอื้อให้เกิดคอร์รัปชันได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าเอาข้าวไปจำนำมีข้าวจริงไม่มีข้าวจริง ข้าวคุณภาพจริงไม่จริงอะไรต่างๆ การขายขายได้กำไรขายขาดทุนอะไรต่างๆ มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาล ยากที่จะทำให้นโยบายแบบนี้ออกมาดีได้นะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายแบบนี้เป็นกลุ่มนโยบายที่อยากให้เลิกนะครับ อยากให้เลิกแต่ว่า ถ้าพูดบอกอยากให้เลิกเฉยๆก็คงดูเหมือนเราไม่เข้าใจ เศรษฐกิจการเมืองที่เป็นจริงอยู่เลยนะครับ อยากให้เลิกนี้ก็คือผมไม่ได้พูดกับรัฐบาล ขอพูดกับประชาชน ถ้าประชาชนเข้าใจนะครับ ประชาชนจะช่วยกันกดดันรัฐบาลให้เลิกให้ได้
ครับ
เราหวังผลในแง่นี้มากกว่านะครับ
เมื่อช่วงเบรกที่แล้วดร.สมเกียรติบอกว่ามีผลบอกว่าควรจะต้องเพิ่มการบริโภคภายในประเทศถ้ารัฐบาลให้เงินมา100บาทถึงมือชาวนา 30-40 บาทก็ยังดีจังเป็นการเพิ่มกำลังการบริโภคภายในประเทศไม่ใช่หรอครับ
แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือนโยบายอย่างจำนำข้าวนี่นะครับ คนที่ได้ประโยชน์คือชาวนาที่มีข้าวเหลือเกิน
ครับ
ซึ่งคือชาวนากลุ่มที่ถือว่าเป็นกลุ่มรวยในกลุ่มชาวนาด้วยกัน ซึ่งการบริโภคของคนที่มีรายได้สูงอยู่แล้วเนี่ยเมื่อได้รายได้เข้ามาเพิ่มการบริโภคไม่เหมือนกับคนที่เป็นฐานรากจริงๆของสังคมเช่นคนที่เป็นแรงงานได้ค่าจ้างเพิ่ม
ครับ
คนอย่างนี้บริโภคเยอะกว่าเพราะว่าเขาขัดสนเต็มทนพอเขาได้มาเขาก็อยากจะบริโภคต่อ มันไม่เหมือนกันนโยบายแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการกระตุ้นการบริโภค ที่สมควรนะครับ นโยบายอีกกลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มนโยบายที่ ผมคิดว่า เป็นของที่ดีแต่ว่า หลายรัฐบาลรวมทั้งรัฐบาลนี้ด้วยนะครับรัฐบาลก่อนนี้ด้วย ไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ แล้วมันก็สาเหตุที่ไม่ทำอย่างเต็มที่ก็เป็นเพราะเหตุผลเดียวกันกับที่รัฐบาลหลายรัฐบาลทำแต่นโยบายในตระกูลที่ไม่รับผิดชอบทางการคลังหรือกลุ่มประชานิยมประชานิยมคือนโยบายที่ คนได้ประโยชน์ทันตาเห็น ความหายนะยังมองไม่เห็นจะเกิดขึ้นอีก10ปี20ปี ส่วนนโยบายที่รัฐบาลไหนๆก็ไม่อยากทำก็คือผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในอนาคตอีกไกลมากอีก10ปีขึ้นไป แต่ต้นทุนที่ต้องทำมันเห็นวันนี้มันตรงกันข้ามกัน
ตรงข้าม
คือคนเห็นว่ามีต้นทุนต้องเสียนู่นจ่ายนี่แต่ประโยชน์ยังไม่เห็น
ประโยชน์ยังไม่เห็นมันต้องลงทุนระยะยาวเช่นนโยบายเกี่ยวกับการจัดการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ
ก็เลยไม่อยากทำ ครับ
นโยบายอย่างแจกแท็บเล็ตเนี่ยเป็นนโยบายที่แจกปุ๊บคนได้รับของทันที นะครับคนก็ชอบกันอะไรกันแต่ว่าถามว่ายกระดับการเรียนรู้ได้จริงหรือเปล่า มันยังไม่เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นคนก็จึงไม่ไปทำนโยบายที่มันต้องปฏิรูปการศึกษาอย่างถอนรากถอนโคนจริงๆซึ่งทาง TDRI ก็เคยวิจัยเรื่องนี้และเสนอไว้ว่าวิธีแก้ปัญหาการศึกษาที่สำคัญที่สุด วิธีหนึ่งนะครับต้องทำควบคู่กับหลายวิธีก็คือ การทำให้การศึกษาเป็นระบบที่มีความรับผิดรับชอบ คือเงินเดือนค่าตอบแทนของครูผู้บริหารโรงเรียนผูกกับผลสอบของนักเรียน ไม่ใช่ต่างคนต่างไปอย่างทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ครูจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนวิทยาฐานะไม่ได้เป็นเพราะว่าครูสอนและนักเรียน มีผลการเรียนดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าครูสอนแล้ว ครูสามารถไปเขียนบทความทางวิชาการไปขอตำแหน่งของตัวเอง
ครับ
อย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันครูไม่ได้ดีเพราะครูไปสอนให้นักเรียนดีแต่ครูได้ดีเพราะครูไปทำอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนการสอน ถ้านโยบายอย่างนี้เลิกไม่ได้ แก้ไม่ได้นะครับยากที่จะปฏิรูปการศึกษาได้เพราะฉะนั้นต้องปรับแรงจูงใจของครูให้เหมือนกับคนที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเรียนดีได้จริงๆนโยบายแบบนี้พรรคการเมืองไหนๆยังไม่อยากทำ เพราะว่าต้องไปต่อสู้กับครู
ครับ
จำนวนมากนะครับ และการจะไปทำอย่างนี้จริงๆก็คงมีครูที่ดีจำนวนหนึ่งอยากให้การสนับสนุนแต่ก็คงมีครูที่ได้ผลประโยชน์จาก ระบบที่เป็นอยู่ปัจจุบัน แล้วตอนนี้ถ้าเราไปดูตัวเลขเราจะเห็นเงินเดือนครูพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนะครับ ภายใน10ปีนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น น่าจะ2เท่ากว่านะครับเป็น คำว่าครูเป็นอาชีพที่ได้รายได้ต่ำเป็นของที่ ไม่เป็นจริงอีกต่อไปแล้วในสังคมไทย นโยบายแบบนี้รัฐบาลไหนๆก็ไม่ค่อยอยากทำอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ นโยบายกลุ่มที่3ก็คือ เป็นนโยบายที่ โดยทิศทางใหญ่ๆแล้วรับได้นะครับก็ดีพอสมควร แต่ถ้ากระบวนการออกแบบไม่มีความประณีตก็ออกมาเสียได้อีกเหมือนกัน
ครับ
เช่นแท็บเล็ตนะครับ การเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการศึกษาเป็นเรื่องมีประโยชน์นะครับถ้าถามกันกว้างๆแค่นี้ เห็นด้วยกันทุกคนผมเองก็เห็นด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะแจกแท็บเล็ตให้กับเด็กป .1 ด้วยสเปคอย่างง้นอย่างนี้แบบเป็นรูปธรรมแบบนี้เลย จะขอสงวนความเห็นไว้เยอะๆเลยว่า เด็กป .1 เล็กเกินไป เด็กป .1 มีความสำคัญอย่างอื่นที่ต้องเร่งด่วนมากกว่าการมา ฝึกหัดทักษะด้วยแท็บเล็ตหรือด้วยคอมพิวเตอร์เช่นฝึกหัดคัดลายมือฝึกอ่านจับใจความอะไรต่างๆนะครับ จนอายุที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับเช่นเป็นมัธยม ต้นหรือเป็นประถมปลายๆแล้วมาใช้แท็บเล็ตอย่างเงี้ยจะเหมาะสมนะครับดูแลกันได้จัดการกันได้ และเนื้อหามันต้องมีการปฏิรูปก่อน ซึ่งมันต้องแปลว่า ปฏิรูปตัวหลักสูตรก่อนให้หลักสูตรการศึกษาของไทยเป็นหลักสูตรในที่เหมาะสมกับ การดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่ไปเอาเนื้อหาของศตวรรษที่ 20 คือศตวรรษที่แล้วแล้วมาใส่แท็บเล็ตแล้วจะช่วยให้ปฏิรูปการศึกษาเกิดขึ้นได้
เครื่องมือเปลี่ยนไปแต่ว่าเนื้อหายังไม่ทันสมัยพอ
ถ้าอย่างนั้นก็ประโยชน์ก็จะไม่เยอะนะครับ
ครับ
แต่นโยบายแบบนี้ ถึงแม้ทำผิดทางไปถ้าปรับได้นะครับนโยบายจำนำข้าวปรับยากควรจะเลิกมากกว่านะครับ
ครับ ครับ และมีนโยบายไหมครับที่ดีอยู่แล้วแล้วควรจะทำต่อไป มีบ้างไหมครับนโยบายในกลุ่มแบบนี้
ตอนหลังๆนะครับต้องยอมรับตรงๆว่าประเทศไทยไม่ได้มีนโยบายที่ เป็นนโยบายที่ดีและก็ควรจะสนับสนุนกันมากมาย
ครับ
เหมือนกับที่เคยเป็นมาแล้วด้วยระบบการเมืองที่เปลี่ยนไปถ้าจะนึกถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มรัฐบาลนี้นะครับถ้าจะมีนโยบายหนึ่งก็อย่างที่ได้พูดไปก็คือนโยบายการประกันสุขภาพ ให้กับประชาชนอันนี้ผมคิดว่าเป็นชิ้นโบแดงนะครับ
อย่างทวายนี่ถือเป็นทำเพื่อระยะยาวได้ไหมครับ
ทวายเป็นนโยบายที่ในมุมหนึ่งก็ เป็นนโยบายที่ตอบโจทย์ประเทศไทยบางด้านนะครับการที่อุตสาหกรรมของไทยจะไปลง ใน มาบตาพุดนะครับจะไปลงแหลมฉบังต่างๆเนี่ยลงไม่ได้แล้วจะตั้งโรงไฟฟ้าที่ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดไหน ก็ตั้งไม่ได้แหละเพราะฉะนั้นโจทย์ประเทศไทยก็คือ เราไม่สามารถมีแหล่งพลังงานและก็แหล่งอุตสาหกรรมในประเทศขนาดใหญ่ได้อีกต่อไปแล้ว จึงต้องอาศัยการเชื่อมโยงกับต่างประเทศนะครับ โดยหลักแล้วผมคิดว่าถูกทาง
ครับ
แต่ในรายละเอียดต้องมีอะไรดูอีกเยอะพอสมควร เช่น การไปลงในประเทศเพื่อนบ้านมันมีความอ่อนไหวในเรื่องของการไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนพม่า การเวนคืนมีความเป็นธรรมหรือเปล่าอะไรต่างๆมันจะมีปัญหาเป็นเซตใหญ่เกิดขึ้นนะครับแต่โดยหลักใหญ่เนี่ยไปได้ถ้าทำให้ดีนะครับ
ครับ
นโยบายด้านอื่นๆครับที่น่าจะมีแต่ยังไม่เคยคิดกันเลยครับ TDRI เองมีข้อเสนอไหมว่าควรจะเริ่มได้แล้วนับตั้งแต่วันนี้ไม่อย่างนั้นจะสายเกินไป
ถ้าพูดอย่างนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นนโยบายหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เป็นตัวนโยบายโดยตัวมันเองนะครับแต่มันเป็นนกลไกในการทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งที่เป็นอันตรายจะเกิดขึ้นตอนนี้ในสายตาของผมนะครับคิดว่า นโยบายของรัฐที่ไม่มีความรับผิดชอบทางการคลัง หรือที่พวกเราเรียกกันประชานิยมนี่แหละครับคือสิ่งที่ น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะเห็นและเราอยากจะลองทำกันก็คือ เราอยากจะตั้งหน่วยขึ้นมาหน่วยหนึ่งนะครับขึ้นมาจับตา เรื่องของทางการคลังของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปวิเคราะห์พระราชบัญญัติงบประมาณนะครับกฎหมายงบประมาณแผ่นดินในแต่ละปีแต่ละปีว่า มีประโยชน์มากน้อยเพียงใดนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือก่อให้เกิดภาระทางการคลังมากเกินไปหรือเปล่าเช่น ประเทศมีรายได้น้อยเก็บภาษีได้น้อยอย่างที่เป็นข่าวปัจจุบันแต่ใช้จ่ายเกินตัวต้องไปกู้มา ไประยะยาวๆเศรษฐกิจของไทยภาครัฐจะมีหนี้สินถ้ามีหนี้สินเยอะเกินกว่าระดับจุดหนึ่งโอกาสเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วตลาดการเงินผันผวนแบบนี้โอกาสที่มันจะเกิด เศรษฐกิจถดถอยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วและภาครัฐมีความจำเป็นที่ต้องเก็บกระสุนไว้ก่อน
ครับ
นโยบาย พวกนี้เป็นนโยบายที่ควรจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเท่าที่จะทำได้สิ่งที่ภาควิชาการรวมทั้ง TDRI นะครับซึ่งจะร่วมมือกับหลายๆหน่วยงานช่วยกันทำ ก็คือจะตั้งหน่วยขึ้นมาดูเรื่องการคลังวิเคราะห์เรื่องการคลัง ว่าฐานะการคลังประเทศปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า
ครับ
เรื่องของการเงินนั้นเรามีหน่วยงานที่เป็นอิสระอยู่แล้วคือธนาคารแห่งประเทศไทย ก็เรียกได้ว่าเบาใจได้ระดับหนึ่งนะครับจากความเป็นอิสระแต่เรื่องของการคลังนั้นทุกวันนี้อยู่ภายใต้การตัดสินใจทางการเมืองทั้งหมดนะครับไม่ได้มีส่วนที่เป็นส่วนอื่นเข้ามา ทัดทาน
ครับ
ในต่างประเทศนะครับอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกา จะมีหน่วยของรัฐสภา ที่เรียกว่าเป็นหน่วยสำนักงบประมาณของรัฐสภา คือสำนักงบนี่เป็นหน่วยงาน ในฝ่ายบริหารคือรัฐบาล
ครับ
ซึ่งรัฐบาลจะมีข้อมูลดีแต่พอส่งไปถึงสภาในอเมริกาจะมีสำนักงบของสภาช่วยตรวจสอบสำนักงบของรัฐบาล เราอยากจะทำหน่วยงานลักษณะแบบเดียวกันในประเทศไทยเราไม่ใช่หน่วยงานของสภาแต่เราอยากจะเสริมหน้าที่ของตัวแทนประชาชนให้ช่วยดูฐานะการคลังดูกระเป๋าสตางค์แทนประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำ
แบบนี้ครับน่าสนใจครับคุณพิชยะดร.สมเกียรติ หลายคนเลยในประเทศไทยกังวลกันบอกว่าตอนนี้ใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นเลยไม่มีความรู้ทางเศรษฐกิจแต่กลัวมากเราจะเหมือนสเปนจะเหมือนกรีซไหมครับในอนาคต
ตอนนี้ก็คงยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ว่า
ยังสบายใจได้
ถ้า เราตายใจแล้วเรายังใช้จ่ายยังกู้ต่อไปนะครับ ความเสี่ยงมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ปัจจัยที่สำคัญก็คือที่ผู้รู้หลายๆคนเตือนและผมเห็นด้วยนะครับก็คือ เมื่อภาวะเศรษฐกิจโลกมันเริ่มชะลอตัวมาตั้งแต่สหรัฐอเมริกามาจนถึง ยุโรปและญี่ปุ่นก็มีปัญหามานานจีนก็เริ่มทำท่าจะมีปัญหามากขึ้น ถ้าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือถ้าภาคธุรกิจมีปัญหาภาคธนาคารจะมีปัญหา แล้วประสบการณ์ต่างประเทศบอกไว้ว่าถ้าภาคธนาคารมีปัญหา สุดท้ายปัญหาภาครัฐต้องมาเทคโอเวอร์ธนาคารก็เป็นปัญหาหนี้สินภาครัฐไป เพราะฉะนั้นแม้ว่าณปัจจุบันภาครัฐไทยเทียบหนี้สินต่อ GDP อยู่ระดับ 42-43% ยังอยู่ในระดับที่ รับได้นะครับแต่ไปตายใจไม่ได้เลย ถ้าใช้จ่ายเกินตัวมากๆทำโครงการอย่างจำนำข้าวต่อไปอีกหลายๆปีนะครับการส่งออกก็หดลงเศรษฐกิจโลกก็แย่ลงถ้าธนาคารสถาบันการเงินมีปัญหา หนี้สินภาครัฐมันพุ่งกระโดดได้นะครับมันไม่ใช่ค่อยๆขึ้นอีกต่อไปเพราะฉะนั้นตัวนั้นเป็นตัวที่น่าเป็นห่วงนะครับ
จากเรื่องนี้ครับที่น่าเป็นห่วงแล้วก็จะมีการตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อดูแลการใช้จ่ายด้านการคลัง ต้องมีการจัดตั้งกฎหมายเพื่อมารองรับไหมครับและใช้ระยะเวลานานมากแค่ไหนกับองค์กรนี้ที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ถ้าเป็นเต็มรูปแบบนะครับอย่างในต่างประเทศถ้าเป็นตามโมเดลของสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีบางประเทศเอาไปใช้แบบเดียวกันเช่นแคนาดา หรือเกาหลีใต้นะครับ ถ้าจะทำให้ได้ผลดีที่สุดก็ต้องออกกฎหมายนะครับให้อำนาจกับหน่วยงานแบบนี้ที่สังกัดอยู่รัฐสภาเรียกขอข้อมูลจากหน่วยงานในฝั่งของรัฐบาลมาดูได้ถ้าทำอย่างนั้นจะสมบูรณ์แบบนะครับแต่เราคงจะรอถึงขั้นนั้นแล้วค่อยมาทำนี่คงจะช้าเกินไป ในฐานะที่เป็นหน่วยงานด้านวิชาการนะครับเราไม่มีอำนาจทางกฎหมายนะครับ เราก็จะใช้ความรู้ทางวิชาการเท่าที่หาข้อมูลได้นะครับแล้ววิเคราะห์ฐานะการคลังออกมาเช่น1 มกราคมของทุกปีจะมีการ แถลงดูว่า ปีหน้าเราคาดว่าเศรษฐกิจจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ เช่นสมมุติว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าโต 4-5% นะครับ รายได้ที่รัฐจะจัดเก็บได้น่าจะสักกี่บาทกี่ล้านบาท เพราะเศรษฐกิจโตก็มีรายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ และถ้าเกิดรัฐบาลจะทำงบประมาณแผ่นดินใช้จ่ายเกินตัว หรือรัฐบาลจะทำโครงการใหญ่ๆซึ่งไม่เกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินเช่นเรื่องจำนำข้าว ซึ่งไปใช้กลไกพวกรัฐวิสาหกิจเช่นธกส.ต่างๆนี่นะครับ งบ ค่าใช้จ่ายไม่ได้อยู่ในงบประมาณแต่เป็นค่าใช้จ่ายผูกพันในอนาคตนะครับของพวกนี้หน่วยงานพวกนี้ก็จะคอยมาช่วยดู ช่วยประมาณดูว่าจะเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วหรือยังเป็นต้นนะครับก็จะออก รายงานให้แต่ละปีแต่ละปีแล้วก็ อย่างที่คุยกันตอนต้นว่าทำยังไงให้วิจัยไปใช้ได้ก็คือวิจัยโดยดูว่าใครจะเป็นคนใช้เช่น ถ้าเราจะทำหน่วยวิเคราะห์งบประมาณให้กับรัฐสภาลูกค้าก็คือรัฐสภาคือสสสวคือกรรมาธิการงบประมาณเราก็จะดูว่า เราจะต้องวิเคราะห์ในมุมไหนให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีโอกาสเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ได้มากที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
นั่นหมายความว่าตัวองค์กรนี้ไม่ได้ดูแค่เรื่องของงบประมาณอย่างเดียว แต่ดูโอกาสและก็ความน่าจะเป็นที่ผลกระทบอื่นๆ อาจจะเกิดขึ้นกับงบประมาณในอนาคตด้วย
ใช่ครับ
ครับ นั่นหมายความว่าอีกหน่อยถ้าเกิดมีโครงการนี้มีองค์กรนี้ขึ้นมา ความสำเร็จหรือว่าเป้าหมาย คืออะไรบ้างครับในระยะยาวแล้ว
เป้าหมายระยะยาวนะครับก็คือทำยังไงให้ประเทศไทยมีความยั่งยืนทางการคลังคือเศรษฐกิจไทยไม่เจ๊ง
ครับ
รัฐบาลกระเป๋าไม่ฉีกนะครับอยู่ได้ไม่ต้องมาพิมพ์ธนบัตรกันเยอะแยะไม่ต้องออก กู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆแล้วทำให้เศรษฐกิจมหภาคของไทยเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ย มันนิ่ง ธุรกิจจะได้ทำธุรกิจได้ประชาชนก็อยู่ได้โดยเงินไม่เฟ้อนะครับ ไม่ตกงานกันไม่อะไรกันตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่สำคัญและเรื่องนี้ก็ขอเรียนว่าเราอยู่ในขั้นที่คุยกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาพอสมควร จนน่าจะเริ่มงานได้ต้นปีหน้านี้นะครับ
ครับคุณพิชยาครับฟังแล้วเหมือนเราเป็นกบที่อยู่ในน้ำแล้วก็ถูกต้มไปเรื่อยๆถ้ายังตายใจนิ่งนอนใจนะครับท่านผู้ชมวันหนึ่งน้ำเดือดอาจจะถึงกับชีวิตได้เราต้องมีการเตรียมพร้อมนับตั้งแต่วันนี้แล้วครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับแล้วมาพบกับช่วงสุดท้ายของ Business Talk ครับ